สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคคลที่น่าสนใจมากในประวัติศาสตร์นะคะ เคลาส์ ฟุกส์ค่ะ เขาเป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวเยอรมันคนเก่งเลยนะคะ ที่ไปมีส่วนร่วมในโครงการแมนฮัตตัน
ครับ โครงการลับสุดยอดของอเมริกาที่สร้างระเบิดปรมาณู
ใช่ค่ะ แต่เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ เพราะในขณะเดียวกันฟุกส์ก็เป็นสายลับคนสำคัญที่ส่งข้อมูลโครงการนี้ให้กับสหภาพโซเวียตด้วย
อือหือ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความหลาย ๆ ชิ้นที่วิเคราะห์ชีวิตเขานะคะ เราอยากจะลงมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ อะไรผลักดันเขา แล้วสิ่งที่เขาทำมันส่งผลยังไง โดยเฉพาะกับช่วงสงครามเย็น
ครับ คือกรณีฟุกส์เนี่ย มันน่าสนใจมากจริง ๆ นะครับ ตรงที่ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำเลย อยู่ในโครงการลับสุด
ค่ะ สุดยอดมันสมอง
ๆ ใช่ครับ แต่กลับเอาความลับนั้นน่ะ ไปให้อีกฝั่ง มันมันมีอะไรที่ขัดแย้งในตัวเองสูงมาก
จริงค่ะ เล่าพื้นเพเขาสักนิดนะคะ เขาเป็นคนเยอรมันจบเอ่อปริญญาเอก ด้านฟิสิกส์เก่งมาก แล้วก็สนใจแนวคิดคอมมิวนิสต์มาตั้งแต่หนุ่มๆเลย
ครับ ถึงขั้นเข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์เยอรมัน เค พี ดี ด้วย ซึ่งตอนนั้นก็ต่อต้านนาซีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วพอพรรคนาซีขึ้นมามีอำนาจเขาก็ต้องหนีอันตรายมาก
แน่นอนครับ คอมมิวนิสต์กับนาซีนี่คือศัตรูตัวฉกาจ
เขาก็เลยหนีไปอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ
พอไปถึงอังกฤษตอนสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มเนี่ย อังกฤษก็ต้องระแวงคนเยอรมันเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ ฟุกส์ก็เลยโดนกักตัวไปช่วงหนึ่ง
อ๋อ โดนกักตัวด้วย
ครับ แต่ก็ไม่นานก็มีนักฟิสิกส์คนสำคัญของอังกฤษช่วยรับรองให้ สุดท้ายก็ได้รับการปล่อยตัว แล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการนิวเคลียร์ของอังกฤษเลยนะ ชื่อรหัส Tube Alloys ตอนนั้น
โอ้โห จากผู้ถูกกักกันกลายเป็นคนในโครงการลับ
ใช่ครับ เพราะเขามีความสามารถจริง
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็คือตอนที่อังกฤษส่งเขาไปร่วมทีมกับอเมริกาในโครงการแมนฮัตตันที่ลอสอาลามอส
ๆ นั่นแหละครับที่นิวเม็กซิโกที่นั่นคือศูนย์กลางการวิจัยเลย
ทำให้เขาเข้าถึงข้อมูลแบบลึกสุดยอดเกี่ยวกับระเบิดปรมาณูทั้งแบบยูเรเนียม พลูโตเนียม คือรู้หมดเลย
และประเด็นคือเขาเริ่มส่งข้อมูลให้โซเวียตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ผ่านหน่วยข่าวกรอง จี อาร์ ยู ของโซเวียต
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก่อนที่ระเบิดลูกแรกจะเสร็จตั้งหลายปีนะคะ
ใช่ครับ แรงจูงใจเขาคือ เขาเชื่อว่ามหาอำนาจตะวันตกเนี่ยไม่ควรจะผูกขาดเทคโนโลยีนิวเคลียร์ คือความรู้แบบนี้มันควรจะแบบว่าถ่วงดุลกัน
อ๋อ เป็นเรื่องอุดมการณ์
ครับ แล้วที่น่าทึ่งมาก ๆ คือวิธีส่งข้อมูลเขาใช้ความจำล้วน ๆ เลยนะ ไม่มีการจดบันทึกอะไรเลย
อะไรนะคะ ใช้ความจำอย่างเดียว ข้อมูลซับซ้อนขนาดนั้นเนี่ยนะ
ใช่ครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการถูกจับได้ คือจำรายละเอียดทางเทคนิค แบบแปลน สมการ แล้วไปถ่ายทอดให้สายลับโซเวียตอีกที
โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วข้อมูลที่ว่าเนี่ยมันมันสำคัญแค่ไหนคะ
สำคัญระดับพลิกเกมได้เลยครับ คือมีทั้งรายละเอียดการออกแบบระเบิดพลูโตเนียม แบบที่ใช้กับนางาซากิเลย ที่เรียกว่า implosion design
ค่ะ
ข้อมูลการทดลองต่างๆ อัตราการผลิตยูเรเนียม สองร้อยสามสิบห้า หรือแม้กระทั่งข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับแนวคิดการสร้างระเบิดไฮโดรเจน ซึ่งเป็นขั้นต่อไปที่ร้ายแรงกว่าเดิมอีก นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่ออย่างนั้นครับ เชื่อว่าข้อมูลจากฟุกส์เนี่ยช่วยให้โซเวียตสร้างระเบิดปรมาณูลูกแรกของตัวเองได้เร็วขึ้น อย่างน้อยๆก็ปี สอง ปีเลย
ซึ่งมันก็
ซึ่งพอโซเวียตทดสอบสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เร็วกว่าที่อเมริกาคาดไว้เยอะมาก มันก็เหมือนการจุดชนวนสงครามเย็นอย่างเป็นทางการ การแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์ก็เริ่มขึ้นเต็มตัวเลย
แล้วทางฝั่งตะวันตกมารู้ได้ยังไงคะว่า มีสายลับอยู่ในโครงการระดับนี้
ตอนแรกก็แค่สงสัยครับ หลังจากโซเวียตทดสอบระเบิดได้ เอ๊ะ ทำไมเร็วจัง แต่จุดที่ทำให้เริ่มมั่นใจคือโครงการถอดรหัสลับของอเมริกา ชื่อเวโนมา
เวโนนา
ครับ โครงการนี้พยายามแกะรหัสข้อความที่หน่วยข่าวกรองโซเวียตส่งติดต่อกัน ในที่สุดเขาก็เจอข้อความที่พูดถึงสายลับคนสำคัญในโครงการแมนฮัตตัน และพอประติดประต่อข้อมูลแวดล้อมต่างๆ มันก็ชี้มาที่ฟุกส์
อ๋อ มาจากการถอดรหัสนี่เอง
ใช่ครับ หน่วย เอ็ม ไอ ไฟว์ ของอังกฤษเขาเลยเข้ามาสอบสวนฟุกส์ต่อ
แล้วเขาก็ยอมรับเหรอคะ
ในที่สุดก็ยอมรับสารภาพครับ เดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ พอถึงเดือนมีนาคมก็ขึ้นศาล ถูกตัดสินว่าผิดตามกฎหมายความลับราชการ โทษสูงสุดตอนนั้นคือ จำคุก สิบสี่ ปี เขาก็ได้รับโทษนั้นไป
แล้วหลังจากติดคุกชีวิตเขาเป็นยังไงต่อคะ
ก็ติดคุกอยู่ประมาณ เก้า ปีครับ ที่เรือนจำเวกฟิลด์ว่ากันว่าเป็นนักโทษที่เงียบขรึม อ่านหนังสือเยอะ โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด เพราะความประพฤติดี
ค่ะ
พอถูกปล่อยตัวในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เขาก็เดินทางไปเยอรมนีตะวันออกทันทีเลยครับ ไปใช้ชีวิตในฝั่งคอมมิวนิสต์ทำงานเป็นนักฟิสิกส์ที่สถาบันวิจัยนิวเคลียร์ที่นั่น จนกระทั่งเสียชีวิตไปในปี หนึ่งเก้าแปดแปด
โห ชีวิตพลิกผันจริงๆนะคะ สรุปแล้วเรื่องของคลอสฟุกส์นี่มันซับซ้อนมากจริงจากนักฟิสิกส์อัจฉริยะ กลายมาเป็นสายลับ ด้วยเหตุผลทางอุดมการณ์แต่การกระทำของคนคนเดียว กลับส่งผลกระทบใหญ่หลวง เปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เร่งให้เกิดสงครามเย็น
ไอชาติหนึ่ง แต่ควรแบ่งปันเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ
ฟังดูเป็นอุดมการณ์ที่สูงส่งนะคะ
ครับ แต่ผลลัพธ์ในโลกความเป็นจริง มันกลับนำไปสู่ยุคแห่งความหวาดกลัว การเผชิญหน้าด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งก็เป็นอีกมุมที่น่าคิด
นั่นสินะคะ ก็น่าจะทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อว่า เรื่องราวของคลอสฟุกส์มันสะท้อนความสัมพันธ์ที่เอ่อยุ่งเหยิงซับซ้อนระหว่างวิทยาศาสตร์ อุดมการณ์การเมือง แล้วก็มโนธรรมส่วนบุคคลได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่สามารถเปลี่ยนโลกได้อย่างแท้จริงแบบนี้